ไม่ต้องมาเยอะละ มา
ก็มาดิ
เฮ้ย
เจ๊ เล่นกันเป็นเด็กเลยนะ
ปล่อยเขาว่าตอนเด็กคงไม่ได้เล่นอ่ะ
เจ๊ น้องมองแล้ว ทองไม่เห็นเหมือนนักดาบเลย
ใช่เหมือนคนป่าเลย นี่ จะหูกันอีกนานไหม
ขาดอีกละ
เล่นกันเป็นเด็กเลย
นั่นดิ
แหม มาว่าพอเราเล่นเป็นเด็ก
แล้วเมื่อเช้าอ่ะใครนะเอาดาบมาฟันเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ ชอบ ชอบชอบ ฟุต ชอบ พี่ชิว เจ๊อะเก็บกดมาจากไหนเนี่ย
อย่างนี้แหละตอนเด็กไม่ค่อยได้เล่น
อุ้ย เห็นด้วยเหรอ
โอ้โหเจ๊หนักกับพี่ชิวกับเฮียอีกนะเนี่ย
อุตส่าห์แอบเล่นแล้วนะยังเห็นกันอีก
โอ้โห ส่งเสียงซะขนาดนั้นใครไม่รู้ก็บ้าแล้วเนาะ
พี่ชิวโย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 
นี่มีนี่ด้วยมีแทงด้วย ใครเนาะ
พอเลยพอเลยไม่ต้องแซวแล้ว นี่ แต่ว่าดาบโซโลอ่ะมันมี3เล่มไม่ใช่หรอ ถ้ามีอีกเล่มหนึ่งอ่ะแจ๋วเลยนะ
ก็ใช่ดิ ตอนแรกอ่ะพี่จะซื้อมาแล้ว แต่ว่า งบไม่พอ
งบไม่พออยากได้อีกเล่ม ก็ไปบอกแม่ดิ
โห ถ้าบอกแม่แล้วแม่ซื้อให้มันก็ดีดิ
ก็ไม่เห็นยากเลย ก็ใช้แผนเดิมน้องไงดูแล้ว แม่ก็ชอบอยู่นะ ดาบอะ
เออ แผนน้อง
ใช่แม่ยังบอกเลยว่ามีดาบมาวางไว้อะก็สวยเหมือนกันนะ
เออใช่ แม่ก็ชอบอยู่นะ งั้นลุยกันเลย
ได้ พี่ชิว เดี๋ยวเขาอะไปปั่นก่อนนะ
ได้เลยชีต้าปั่นเสร็จแต่พี่ปั่นต่อเอง
อืม โอ้ยเมื่อย
อ้าวไปเล่นอะไรกันมาถึงเมื่อย
อ๋อพอดีหนูอะไปเล่นดาบกับพี่ชิวมาแม่
อ๋อ เอาดาบไปเล่นไหนบอกว่าซื้อมาโชว์ไง
อ้าวแม่มันเอามาโชว์ได้มันก็ต้องเอามาเล่นได้สิแม่เออนี่แม่รู้ปะว่าไอ้ดาบชุดเนี้ย มันมี3เล่มนะ
ฮะ มันมีสามเล่มเลยเหรอ
ใช่แม่แล้วถ้าเราอะเอามาโชว์ครบเซตนะโอ้โหย so beautiful
เหรอ เออแต่ว่าถ้าดาบมันเรียงกันสามชั้น มันก็น่าจะสวยนะ
สวยอยู่แล้วสวยมากด้วย หนูไปก่อนนะแม่ โอ้ so beautiful
เออ ไอ้ดาบโลโซนี่มันก็สวยดีแฮะ
ดาบโลโซแล้วแม่ ดาบโซโล ไม่ใช่พี่เสกโลโซสักหน่อย โซโล โอ้ย เมื่อยแฮะ
อ้าว เมื่อยคนนึงแล้ว
แม่รู้เปล่าว่าโซโลอ่ะใช้ดาบ3เล่มนะ แล้วแม่รู้ไหมว่าดาบอีกเล่มนึงของโซโลอ่ะคือสีแดงแรงฤทธิ์สวยมาก
เหรอ สีแดงมันสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
สวยดิแม่ สวยมาก แล้วแม่รู้เปล่าว่าสีแดงอ่ะสำหรับคนจีนอ่ะมันคือสีมงคลนะ
ใช่ สีแดงอะสำหรับคนจีนอะเป็นสีมงคล เชลแต่ถ้ามันสวยขนาดนั้นอะแล้วทำไมไม่ซื้อมา
<laughs> ไม่น่าถาม มันนี่หมด
อ๋อ ตังค์หมด ถ้าตังค์ไม่หมดอ่ะก็สอยไปแล้วสิ
ใช่แล้ว ถ้าชิวตังไม่หมดนะ จูจับมาครบเซตแล้วแม่โอ้ย พอพูดแล้วก็เสียดาย แล้วแม่คิดดูนะ เอาไปตั้งโชว์ทั้ง3เล่มน่ะฮวงจุ้ยแม่นี่เพิ่มมา3เท่าเลยนะ ชิวไปละ เออแม่ แล้วจำไว้นะว่าดาบเล่มที่3อ่ะ สวยมาก เสียดายจังตังหมด
ฮวงจุ้ยคูณ3แถมดาบสวยซะด้วย น่าสนแฮะ ถ้าวางเรียงกัน3อันก็น่าจะสวยแฮะ
อ้าวแม่เอาดาบมาเล่นทำไมเนี่ย
แม่ไม่ได้เอามาเล่น ชิวกับชิต้าเอามาวางไว้
อ๋อ แม่รู้เปล่า
รู้แล้ว ดาบโซโลมีทั้งหมด3เล่ม อีกเล่มหนึ่งสวยมาก สีแดง ถ้าเอามาตั้งโชว์กันเรียง3อัน ถูกฮวงจุ้ยคูณ3จะพูดแบบนี้ใช่ปะ
โอ้โห ไม่ชิวกับเฮีย ปั่นเก่งจัด
ปั่นซะแม่จำขึ้นสมองเลย ใช่แล้วแม่ แม่เคยเห็นอีกอันนึงเปล่า
ไม่เคยเห็นอะแต่ชิวกับชิต้าบอกสวยมาก สีแดง แต่แม่ก็ไม่เคยเห็นหรอก
เจ๊เอาให้แม่เบิ่งหน่อยดิ
ได้เลย นี่เลยแม่
เออ สวยดีแฮะ สีแดง
สวยใช่ไหมแม่ แล้วแม่รู้ไหมว่าร้านหน้าปากซอยมี แล้วก็เหลือแค่เล่มเดียวด้วย
ช้าหมดอดนะแม่
ฮะ ร้านหน้าปากซอยมีอีกแล้วเหรอ แล้วก็เหลือเล่มเดียวด้วย พูดมาขนาดเนี้ย แม่ก็ต้องจัดแล้วดิ
ต้องจัดดิแม่
ช้าอดหมดนะแม่
So beautiful
สีแดงสวยมาก
ใช่ โอ้โห ทำงานกันเป็นทีมดีแฮะ เด็กพวกนี้ แต่ว่า เพื่อฮวงจุ้ยคูณ3ได้ เดี๋ยวแม่ จัดให้ พวกเราอะไปจัดการมาเลย
แจ๋วปะพวกเราไปสอยมากัน
เป็นไง เป็นไงสม beautiful เลยไหมแม่
ฮวงจุ้ยคูณ3เลยแม่
ครบเสร็จพร้อมโชว์
สวยปะล่ะดูดิ
โอ้ แม่ก็ว่าสวยดีนะ สามอันครบเซตทุกคนคะ สวยไหมคะ ยังไงคอมเมนต์มาบอกแม่แพนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเรา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย